วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งดาวน์โหลดฟอนต์ฟรีในเว็บกันนะคะ โดยเว็บที่เราจะสอนโหลดนะคะ ก็คือเว็บ ฟอนต์ ดอท คอม ค่ะ กดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ในเว็บแรก จากนั้นให้ทุกคนมาที่มุมขวามือด้านบนตรงนี้นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Design Studio ได้เลยค่ะ ค้นหาเรียบร้อยนะคะ หน้าเว็บก็จะขึ้นฟอนต์ที่เราเคยนำลงมาแจกเอาไว้ค่ะ เลือกฟอนต์ที่ถูกใจได้แล้วนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ฟอนต์นั้นได้เลยค่ะ กดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าฟอนต์แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวอย่างที่เวลาพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เราเคยทำภาพเอาไว้นะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถอ่านกฎการใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อซื้อขายค่ะ ฟอนต์ที่เรานำมาแจกในเว็บนะคะ ส่วนมากก็คือจะใช้ได้แค่ส่วนตัวค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ จะเจอคำว่าดาวน์โหลดค่ะ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะคะ กดดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยนะคะ เว็บเขาจะถามว่าเราจะบันทึกไว้ที่ไหน ให้เรากดเลือกที่ที่เราจะบันทึกเอาไว้เลยค่ะ บันทึกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เว็บก็จะถามอีกรอบว่าเราจะเปิดในแอปไหนนะคะ เราก็จะเปิดในแอป Phonto นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ติดตั้งตามปกติได้เลยค่ะ